ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มา ก้อยพามาเบิ่งบักกะทกโลก บรรยากาศยามเย็นจ้ะ เบิ่งเห็นบ่ เด็กน้อยมันพากันมาเก็บทุกมื้อเลย โอ้ นั่นหน่วยนั่น หั่นหน่วยสุกอยู่สูง โอ้ย เอาได้ไหมเนี่ย หน่วย หน่วยนี้มันบ่ทันได้สุก เดี๋ยว เดี๋ยวก้อยไปหาตังมาปีนเก็บหน่วยนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ ป้าตัง ป้าตัง ใน YouTube ชิวาวา พิกบู อเมริกันบูลลี่ เบิ่ง อุปกรณ์ อุปกรณ์การทำเกษตร อันนี้เครื่องหยอดข้าวหยอดข้าวโพดหยอดหยังใช้ดีจ้ะ เดี๋ยวก้อยสิเอาไปรีวิวให้เบิ่ง ใช้ให้เบิ่ง อันนี้เป็นเครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นปุ๋ยถังสีแดงๆจ้ะ อันนี้ก็ใช้ดีคือกัน ถังฉีดยา เป็นพวกเลื่อย พวกเครื่องสูบน้ำ เครื่องพ่นข้าว เบิ่งเปียง ซ่อมแล้วก็บ่เก็บกุญแจยายเต็มเลย มา เดี๋ยวเอามาเก็บ ก้อยไปเอาตังมาเหยียบขึ้น บ่ฮอดเนาะ อึ๊บ สุกหรือยัง สุกหรือยัง สุก หล่นแล้วเด้ เนี่ย สีแดงแดง เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน อึ๊บ อันนี้สุกหล่นไป ว้า หล่นแล้ว วางไว้นี่ก่อน นี่หน่วยนี้ หน่วยนี้หล่นหรือยัง อันนี้ก็หล่นแล้ว อึบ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  หล่นไปบ่ทันได้หล่น นี่ มันสีเขียวอยู่ อึบ เดี๋ยวก้อยเอาตังไปนำ มันกำลังปลงยอดเท้าเคี้ยวออกไปก้อยเฮ็ดค้างให้มันบักใหญ่เลย อันนี้ซื้อเสา เสาหน้าสาม ต้นละเท่าใดฮึ ก้อยซื้อมาเบิดเนี่ยมันสามพันกว่าบาท จักต้นบ่จำบ่ได้นี่เด้หน่วยหนึ่งมันหล่น เดี๋ยวดิอึ๊บ นี่ไง มีสองสีหล่นทุกมื้อ หน่วยนี้หล่นไป โอ้ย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 ตกตกตก หน่วยนี้บ่ทันได้สุก หน่วยบ่ทันได้สุกคือกัน มันสิลี่ลี่อยู่บางหันดกดกก้อยเก็บ เดี๋ยวก้อยพาย่างไปเบิ่งทางพุ่น เดี๋ยวเราย่างอ้อมไปเก็บทางพุ่น อันนี้ถุง ถุงเตี้ยวใส่เขียด เบิ่ง บักกระเดียง กระเจี๊ยบ บ้านลาวๆเราก็เอิ้นบักกะเดียงนะจ๊ะ ก้อยให้เบิ่งผักขา งามบ่ก้อยบ่ทันได้ตัดมันออก พุ่น เบิ่งพุ่นน่ะ ปลูกเป็น อันนี้กินบ่ทันกันหน่วยใหญ่เบิดแล้วพี่ ต้นใหญ่ใหญ่สูงสูงมีคนอยากได้พันธุ์มันบ่ ก้อยสิเก็บไว้ให้ ก้อยสิเก็บพันธุ์มันไว้ให้ เบิ่ง <laughs> มันเป็นผู้ยามนั้นมันก็สิเป็นหน่วยแตกออกมานำง่ามันจั่งซี้ พู้นก้อยงอมัน งอมันนั่นนี่ไว้พู้นน่ะ หน่วยมันน่ะ อยู่ยอดมัน ให้เบิ่งมันบ่แม่นหน่วยน้อยน้อยเดะค่ะ ให้เบิ่ง นี่หน่วยบักอย่างใหญ่เลยเดะ อ่ะ กินบ่ทันก็ปล่อยมันใหญ่ไป ไปเอาแนวมัน เบิ่งก้อยให้เบิ่งยอดผักขา บ่ได้ตัดลง อย่างงามกินบ่ทันนะ อันนี้ตัดลงก็ปรุงแล้วพู้นน่ะ กว่าสิบ่ตัดหญ้าแม่นหยัง มันมีบักอึซั้นเดะนี่ มันเลยถูกเคียบักอึตาย นี่ เก็บหน่วยบักอือก่อน แล้วค่อยสิให้เขามาตัดหญ้าออก นี่ บอกเรื่องสิมาเบิ่งบักกะทกโลกกะยาง เบิ่งผักเพลินไปเลย อันนี้บ่ทันได้สุก เอาไว้นี่ก่อน เอ้า เขี้ยมันคือเพียหน่วยหนึ่ง เบิ่ง เด็กน้อยก็สุกหน่วยสีแดงๆ เขียวๆ โอ้ นี่มันมาสุดทางนี้แล้วมันต้อง เดี๋ยวสิอวยมันขึ้นไปทางพี่ อวยมันไปทางพี่ เดี๋ยว ค่อยมาจับมันขึ้นห่าน เบิ่ง นี่หน่วยมัน พู้นน่ะ อันนี้มันนั่นสุกไปหมดแล้วเนาะ จักหน่อย นี่ สิเอามา มาเอามันขึ้นห่าน อึบ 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 นี่หน่วยมันบ่ค่อยสมบูรณ์ มันเบี้ยวๆ หน่วยมันสมบูรณ์ อึบ หน่วยใหญ่ ค่อยหาหน่วยสุกอยู่ใต้นี่ก่อน มันสิหลีอยู่นำเคียมันนี่ล่ะ เด็กน้อยก็มาหาทุกมื้อเด้ <laughs> คนพี่เกียมาพร้อม ต้องให้มันหน่วยเหี่ยวๆ มันสุกแล้วมันเหี่ยวๆ หวาน อันนี้หล่นไป หล่นแล้ว หล่นแล้วคือกัน หน่วยนี่ก็สิบ่หล่นแล้วบ่เนี่ย หล่นไป ก้อยบ่ได้เอาไม้มาแหย่เบิ่ง ได้ถือตังมานำ บ่ฮอด เบิ่งหน่วยนี้ หน่วยนี้ สีอย่างสวยเลย นี่ เห็นบ่ แต่ว่าบ่ทันได้แดงปานใด ดกเด้อจ้ะ พู้น ห้อยหอยตกต้นตกเต้นอยู่ บ่หันอัน ห่านมันล่ม นี่เด้กำลังติดหน่วยน้อย ก้อยปลูกไว้ ห่านมันล่มบัดทีนี้อั่น มายกห่านขึ้นใหม่ เอาเสาปูนเอาไม้มาเฮ็ด มายกห่านขึ้นใหม่ บัดทีนี้มันอันนี้ เขี้ยมันขาด เบิ่งผักขาบ่ทันได้มาฟันลง โอ้ย สะออนเนาะจ้ะ พู้นน่ะบักกระเจี๊ยบ อยู่ยอดมันพู้นน่ะ ต้นบักอย่างสูงมันสิได้ก้มลง มีเห็ดปวกบ่ เห็ดปวกมันก้อยเอา เชื้อเห็ดมาหว่านนี่ล่ะ มันเกิดอยู่แล้ว อันนี้มันพร้าวเลยจ้ะ น้องมันเอามาให้สามหัว ก้อยเลยเอามาปลูกไว้นี่ บ่ต้ม นี่อีกเขี้ยหนึ่ง กับนี่ นี่บักอึ พอได้เก็บยอดมันไปต้มอยู่ กับป่น นี่มาเก็บเอาเทียละ ไอ้เทียละต้นนี่ก็เอาไปลวกกินกับป่น นี่ให้ก้อยให้เบิ่ง ก็ยังอ่อนๆอยู่เดะนี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ก็ได้ เก็บไปก็บ่กินนี่ เล็บอีก หยิกเขาอยู่นี่ นี่ มีต้นหนึ่ง อันนี้ก้อยซื้อมาปลูกใหม่ ให้มันขึ้นไปนำเสานี่ มันขึ้นไปข้างให้มันขึ้นไปทางนี้ แล้วสิได้โละเคลียร์บักอือออก ได้เขามาตัดหญ้ามันรกหลังบ้าน มาตัดป่า หลังนี่ก็เป็นทุ่งนาเลยจ้ะ มันเคี่ยวกล้วย มีแต่ของกินบ้านก้อย เบิ่งมันปลูกแหย่กันโพด บักม่วง เบิ่งบักหุ่ง ต้นนี้บักอย่างกรอบบักหุ่ง โอ้ย มีแตนพร้อม จะตอดตาเด้อ อันนี้บักเชอรี่ ยามนั้นสุกแดงเต็มนี่ เชอรี่นี่ มันส้มๆ ก้อยเลยบ่ เบิ่งอุปกรณ์การ ปลูกผักก้อย มันสุกแล้วตัวเนี่ย นี่นี่เดี๋ยวต่อยไปให้ชูก้ายายกิน โอ้ สุกแล้วพุ่นน่ะ เดี๋ยวมาต่อยไปให้ชูก้ายาย แล้วนี่ก็แต้มแล้ว เดี๋ยวมา กรอบแล้วต้นนี้ มาเอาไปให้ชูก้ายาย เดี๋ยวจะออกไปคอกงัวเดี๋ยวก้อยสิถ่าย อันนั้น งัวมาให้เบิ่ง แน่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 พูนลูกสมุนไปแล้วแล่น หยุดเลยนะ หยุดนะหยุดนะ ไปแล้ว พ่อตีนะ ออกไปนะ หยุดเลย ทองพาน้องไปนะ กลับมาลูกกลับมา กลับมาเลย มันว่าหน่อยแต่ละผลแล่นไปหมดละ พ่อมานะ มันออกไปอีหลี อันนี้บักเขียกรอบ อันนี้เป็นหัวผักขี้เหล็กก้อย ปลูกผักขี้เหล็กไว้ เป็นตัดเมื่อวานนี่ อันนี้ก็มีแต่แนวกินเด้ผักแค่ ปลูกไว้นี่ เขาตัดหญ้าให้แล้วก็แปลนตรงหันมันค่า เบื้องต้นไปกินกับลาบ เพ ยอดยางงามเลย กับก้อยเนี่ย เพ นี่ก็ผักขี้เหล็กเบิ่ง ห้อยก้อยตัดถิ่มหมู่บ้านนี่ เป็นหัวไป ปลูกเป็นหัวไปพุ่นเลยพุ่น อ้อมไปพุ่นหาหัวข้าวบอยพุ่น บักนาวปลูกไปตั้งแต่พร้อมเฮ็ดเรือนพุ่น อันนี้ต้นสะตอ อ้าวคือมาปลูกใกล้กันกับต้นลำไยแท้เนาะบัดนี้ ต้นสะตอ ต้นลำไย ก้อยเอาลำไยมาปลูกก้อยบ่ได้เบิ่งว่าเขาปลูกสะตอหม้องนี้บ่ได้ สังเกตคัก บักลิ้นฟ้า บักสีดาก้อย บักลิ้นฟ้า บักลิ้นฟ้าแล้วก็เป็นสะตอ มาเลย กลับมา กลับมาแม่ แม่มัน กลับมาเลย มาจอก มาเลยมาเลยมาเบิดยัง มาเลยมาเลยไอ้ทองเด้ มาแม่เป๋าตัง อย่าเหตุกันลูกอย่าเหตุกัน อย่าเหตุกัน เอ๊ะ ตีกันแล้วตีกันแล้วตีกันแล้วอย่านะตีนะเป่า เป่า แม่บ่เคยสอนให้ตีกัน มาก้อยมีจักโต ก่อน สิบโต สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หายผู้ใด หายไอ้หมี ไอ้หมีกับไผ สามแม่ลูกอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออหายไอ้หมี หยุดนะหยุดนะ ทองทองทองมานี่ทอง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  ตีกันละตีกันละ อันนี้มันตัดบ่ฮอดไทยเขามาตัด บักละมุดก้อยก็เป็นหน่วยแล้วเด้อ หน่วยน้อยหน่อย จักว่าพันธุ์อิหยังบุ น้ำ มีปลาแล้วนี่เต็มเลยเด้อ โอ้กินหญ้าเก่งแท้ปลาแม่ บ่อน ผักขี้เหล็ก ปลา ยอดผักขี้เหล็กอย่างงาม นำก้นมาแล้ว นี่ไอ้หมีอันนี้ สิบ่ค่อยไปนำหมู่ดอก เขาสิกัด หั่น ลอยมานี่ลอยมานี่เร็ว ลอยมานี่ลอยมานี่ มาทาง มาทางลอยมานี่ ลอยมาลอยมา ลอยมาเร็ว ย่างเลยพอดีเลยติบ่ท่วมหัวเลยติ อย่าว่ากันแม่ว่าอย่าว่ากัน ขึ้นมาเด้อน่ะน่ะน้ำท่วมหัวแล้วน่ะขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาลูกขึ้นมา สองตัวนั้นเป็นพิกบูตัวนั้น กับตัวนี้ นั่นลง นี่ มานี่ปะตัง โอ้ย โอ้ยแม่ติดบักหญ้าเต็มเลย ปะปะไปครับปะ แม่ อันนี้เป็นดอกไอ้อิหยังก็เหลืองๆนะ ดอกเหลืองๆ ไปเบิ่งดูพุ่นน่ะพ่อได้ปลาบ่ไปเบิ่งดูไป ไปไปไปเบิ่งดูพ่อได้ปลาบ่ ไปเบิ่งดู นั่นนั่น ได้ไหม ได้แต่ตัวเล็กๆเหรอ
ไม่ได้ได้ตัวเดียว
<laughs>
ตัวโล
มัน ไหน อ๋อปลาตะเพียนเอามาปล่อยปล่อยรถ มันไข่ป่ะนะ เดี๋ยวพ่อตีพ่อตี เธอให้ไหม เอา เอาคือไปตายแล้ว โอ้ย ตายแล้ว
ไม่น่ากิน เตา
เดี๋ยวมันก็ออกลูก อันนั้นลงน้ำแล้ว ป้าตังไปตีเฮ็ดหยังอ่ะ ตีน้องเฮ็ดหยังอ่ะ หยุด ตีอ้ายเฮ็ดหยังอ่ะ หยุดนะ หยุดนะ มาลุมซุมแซว มาลุมซุมแซว มีถูก ไปแล้ว ไปไปไปอันนี้ต้นบักทุเรียนเนี่ย โอ้เอาเหล็กอัน ไม้ ผาเต็นก้อยมา เฮ็ดอย่างดีพู้นตัวนี้ แหน่อย่าขึ้นไปตาสิ ถีบตกน้ำเด้น่ะ มาแม่ บ่ได้เอาไม้กวาดมากวาด อันนี้ออกเขาตัดหญ้ามันกระเด็นใส่ ยามมื้อแลงไฟก็ออก งาม ไฟระย้าเป็นแถว ไฟนำเสาหน้าบ้าน เต็ม งาม นำต้นไม้ ยุบยิบยุบยิบ ก้อยสิอยู่บ้านหลังนี้เนาะ หลังนี้สิบ่ได้อยู่ หลังนี้มีคนอยู่ เป็นร้านผ้าร้านรองเท้า อันนี้เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวก้อยสิขึ้นไปคอกวัวแล้วมันจะค่ำจ้ะ สวัสดีจ้า